Hola boy say yo กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมอีกครั้งนะครับ แล้วสำหรับคลิป Pescm คลิปนี้ครับ ผมก็กลับมาทำคลิปแบบว่าชิวๆนะฮะ ในการดูแมตช์ pre-match ของนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ ระหว่างทีมนี้นะฮะ ที่เป็นทีมที่มี Tactic ของทีมเชลซีนะครับ แล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งนะที่เป็นทีมที่มี Tactic ของ Pep Guardiola นะครับ ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การเซตแผนสำหรับเกมนี้ไปแล้วนะ เป็นคลิป สอง คลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูเกมแบบชิวๆกันบ้างนะฮะ ซึ่งวิธีการแข่งกับ เพื่อนนะครับ หรือว่า ไอ ดี ที่เราเคยแอดกันนะฮะ นั่นก็คือการเข้ามาในหน้าเพื่อนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหาเป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับ นั่นก็คืออันนี้ครับ RIFEGUARD นะฮะ นี่เราก็กดอันแรกไปครับ หลังจากที่เรากดนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะฮะ เนี่ยเราก็จะสามารถเช็คข้อมูลของเพื่อนได้ครับ ว่าตอนนี้ทีมของเพื่อนเรานะฮะ มีผู้เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมความเก่งอะไรไงนะฮะ ประวัติเคยได้แชมป์บอลถ้วยกี่สมัยอะไรไงนะ ของผมก็ได้น้อยนะเนี่ย Managers ครับ แค่ห้าสมัยนะฮะซึ่งฝั่งซ้ายมือนะครับก็เป็น ไอ ดี รองของผมนะที่มาพร้อมกับ Tactic ของทีมเชลซีนะฮะ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็มาใน Tactic ของแมน ซิตี้นะฮะ ซึ่งค่าพลังเนี่ยก็ สูสีกันนะฮะ แต่ว่าทีม ไอ ดี รองของผมเนี่ยค่อนข้าง drop กว่านิดนึงนะ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการสาเวเลียเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองแข่งกันเลยครับ แล้วก็ชุดทั้งสองทีมเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแบบคล้ายๆชุดของเชลซีกับแมน ซิตี้เลยนะฮะเนี่ยชุดของทีมน่าจะเป็นลีกจากรัสเซียนะฮะ ชื่อทีมโซชิอะไรสักอย่างนะฮะ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยเป็นชุดทีมเหย้าของลาซิโอนั่นเองครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับชุดของ Manchester City นั่นเองฮะ โอเค แล้วก็ในหน้าของการเซต Tactic เนี่ย เนื่องจากว่านี่นะฮะทีมของ Manchester City นะ หรือว่าทีมแผนแมน ซิตี้เนี่ยมัน ค่าพลังมันสูงกว่านิดนึงนะครับ ผมก็จะให้ทีมนี้เนี่ย อัดพวกกล่องสายฟ้านะครับ เพิ่มกำลังใจแล้วก็กำลังกายให้เต็มนะ เพื่อที่จะทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสูสีกับอีกทีมนิดนึงอะเนี่ยดูอีกทีมครับเนี่ยความฟิตอะไรมันจะ drop กว่านิดนึงนะสำหรับทั้งสองแผนเนี่ยผมก็ไม่เคยเอามาสู้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะที่ผมจะลองแข่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าแผนของ Thomas Tuchel นะครับ หรือว่าแผนของ Pep Guardiola นะครับ แผนไหนจะชนะนะฮะ เอาละผมก็กด kick off ไปเลยครับ อือหือตื่นเต้นมากๆเลยนะผมก็ ลุ้นนะครับว่าแผนของทีมไหนจะชนะนะฮะ คือถึงแม้ผมจะเชียร์ Manchester City ก็จริงนะแต่ว่า ต่อให้ไม่ว่าเชลซีจะชนะหรือว่าแมนซิตี้จะแพ้หรือว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ จะเคารพเขาเรียกว่าอะไรเคารพผลการแข่งขันนะครับคือเราก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะ มันก็เป็นในเรื่องของ รูปเกมอยู่แล้วนะฮะโอเคเปิดเกมมาครับผมก็ดูเป็นแบบ ทรี ดี ยาวเลยนะครับเป็นทีมแผนเชลซีบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะฮะขึ้นเกมที่คาฟูไปที่ติโมแวร์เนอร์ครับติโมแวร์เนอร์ดึงจังหวะอยู่ครับแล้วเป็นทีมแผนซิตี้ครับตัดเกมไม่ได้อยู่ที่มาเน่ครับ ดึงช้าจ่ายไม่ให้อัลฟอนโซเดวิส แล้วติโมแวร์เนอร์ครับรับบทหน้าเป้าวิ่งไล่ยาวครับ แต่ว่าก็ยังเป็นทีมแผนซิตี้ครับที่ขึงเกมบุกอยู่จังหวะนี้ครับ เมสซี่มาที่คาเซมิโร่ มาเรสตอกส้นไปให้เมสซี่ครับมาที่ป็อกบาครับจ่ายเข้าในไปให้คาเซมิโร่ จ่ายมาที่มาเน่ครับเนี่ยทีมแผนซิตี้ก็จะเคาะหาช่องกันไปมานะจนกว่าจะได้ช่องครับแต่ว่าคาฟูก็มงออกไปได้ในจังหวะนี้ฮะแล้วเป็นทีมผมทุยคือเป็นทีมผมทั้งคู่นะผมชินพูดไงอ้าวแล้วดิสมาเทียนมายิงลูกนี้แล้วโอ้โห ไม่ผ่านทางด้านสตีฟมองดองด้าครับ แม่เกือบจะเป็นทีมแผนแมนซิตี้ครับขึ้นนำไปได้แล้วจะเป็นแผนเชลซีบุกบ้างครับแวนเนอร์เคาะคืนไปให้โรเบร์ตสันครับมาที่แวนเนอร์จ่ายเร็วไปให้ฟิลโฟเดนครับแล้วจ่ายดีดซ้ายไปสวยครับลูกนี้บรูโน่ได้บอลอยู่ครับดึงหาช่องอยู่ไปที่โรเบร์ตสันครับหุบเข้าในมาช่วยทางด้าน ศูนย์หน้าเหมือนกันครับแล้วจ่ายลูกนี้ให้แวนเนอร์หลุดเดี่ยวมาได้จังหวะยิงหรือเปล่าครับแล้วเป็นโอ้โหวันบิซาก้าเข้าไปแซะได้จังหวะนี้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างเอ้า สูสีนะแต่ว่าเหมือนบอลไปโดนติโมแวนเนอร์ออกครับโอ้โห เข้าสู่นาทีที่ยี่สิบครับเป็นทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสได้แบบบุกคนละครั้งนะครับจากตั้งแต่เริ่มเกมมานะ แล้วเป็นทีมซิตี้ได้ขึงเกมบุกตามสไตล์ครับส่วนทีมเชลซีก็ โซนรับตามระเบียบนะครับคือ ผมเนี่ยคุมทีมเชลซีอยู่ตอนนี้นะครับผมจะไม่ปรับแผนปรับ Tactic นะเพื่อเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสูสีอะเนื่องจากว่าทีมนู้นผมก็ไม่ได้แบบไปเซตปรับแผนแก้แผนไง นะฮะโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับ ดูครับจังหวะที่จ่ายเข้าในไปแล้วดริสเมอร์เทนครับได้จังหวะตอกส้นนะแล้วเหมือนล้ำหน้าหรือเปล่าครับเมื่อกี้ โอ้ได้เป็นเตะมุมครับตอกส้นเมื่อกี้ก็ไม่ผ่านทางด้านสตีฟมองดองด้าครับ เป็นป็อกบาเปิดเตะมุมเข้าไปจังหวะนี้ครับแล้วได้มงอือหือไม่ตรงเป้าครับเออผมยังพูดไม่จบนะคือทีมที่ผมคุมตอนนี้ผมจะไม่เปลี่ยน Tactic เพื่อที่จะเป็นการสูสีกันนะครับดิสเมอร์เทนได้จังหวะปั่นแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห หาช่องจนได้ครับทีมแผนซิตี้นะ เป็นใครส่งให้เมื่อกี้ครับน่าจะเป็นมาเน่หรือเปล่าครับจ่ายเข้าในไปให้ทางด้าน false nine อย่างดริสเมอร์เทนครับซัดลูกนี้ครับขึ้นนำไปแล้วครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เคาะขึ้นมาแล้วเป็นอูมาเน่ครับเคาะจ่ายไปให้แล้วเรียบร้อยครับแม่เกิดเป็นช่องว่างครับโอ้แล้วมุมกล้องแบบนี้ผมชอบนะเนี่ยเป็นมุมกล้องใหม่ที่ทางตัวเกมเขาเพิ่งมีนะครับ โดนขึ้นนำไปแล้วครับมา ลุ้นให้ทีมแผนของเชลซีครับ ทำประตูตีตื้นให้ได้นะครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่นะครับระหว่างสองแผนนี้นะก็คือเป็นแผนสำหรับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะมีในน่าจะวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับนัดชิงนะ เป็นทีมซิตี้ได้บุกขึ้นมาต่อเนื่องครับอยู่ที่ดริสเมอร์เทนครับวนหาช่องอยู่แล้วโดนคิมมิชมา เคาะจังหวะครับทุยมาแซะจังหวะนะครับแล้ว เอาบอลคืนมาได้ครับอยู่ที่คาฟูครับคาฟูวนหาวนหาจังหวะอยู่ครับแล้วจ่ายไปติดมาเน่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ย จะมีการไล่บอลที่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือการ press แบบ gegenpress นะเนี่ยวิ่งเข้าหาแบบเร็วครับดูครับติโมเวเนอร์ก็มีเวลาน้อยครับแต่ยังล็อกหาจังหวะส่งมาให้คาฟูได้ครับคาฟูดึงจังหวะแล้วยิงไกลติดเซฟเอเดซอนครับโอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันครับลูกนี้จังหวะซัดไกลของวิงแบ็กอย่างคาฟูครับ แล้วก็เอเดซอนก็ หลังจากเซฟก็จะได้พลังเพิ่มจาก trait Shutout King ครับแล้วไวเนอร์ไม่ได้มงครับเป็นกองเต้เก็บตกจังหวะสองได้ครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับก่อนหมดครึ่งแรกครับแล้วโฟเดนคืนหลังไปคิมิชแล้วโอ้โหหมดเวลาไปแล้วครับแม่ สำหรับครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นทีมแผนแมนซิตี้ครับที่ขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ โอเค สำหรับสถิติเมื่อกี้นะการครองเกมก็สูสีกันนะครับ สี่สิบเก้าต่อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมเนี่ยตาไวนิดนึงนะเมื่อกี้นะโอเคกดเริ่มครึ่งหลังไปเลยฮะแล้วเป็นครึ่งหลังครับทีมแผนซิตี้จะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับอยู่ที่เลโอเนลเมสซี่ครับ จ่ายคืนไปให้ดริสเมอร์เทนออกมาให้ริยาดมาเรสครับ โอ้โหการทำเกมเนี่ยเหมือนกับซิตี้เด๊ะๆเลยนะครับแผนนี้ดูฮะเคาะหาช่องจนเจอช่อง แล้วดริสเมอร์เทนก็ทำทำประตูได้เมื่อกี้นั่นเองนะฮะ เมสซี่ครับเลี้ยงมาแล้วจ่ายให้ดริสเมอร์เทนวนหาช่องแล้ว นึกว่าจะได้ลูกที่สองครับแต่ว่าสตีฟมองนองด้าครับนี่ฮะที่ผมบอกว่า สตีฟเนี่ยโคตรแบบเซฟอุตลุดนะสำหรับเกมนี้ครับดูปุ๊บ นึกว่าจะหายไปแล้วครับแต่ว่ามองดองด้าก็เซฟไว้ได้ครับลูกนี้ เดี๋ยวจะเป็นเลียโนเลเมสซี่ครับเปิดลูกเตะมุมเข้ามาครับจังหวะนี้ ครอสมาจังหวะนี้เป็นอาราบาครับมงออกไปได้ครับแล้ววันบิสก้าเก็บจังหวะสองได้ครับเติมสูงนิดนึงครับสำหรับวิงแบ็ก แล้วอู้หูทีมแมนซิตี้ครับที่ยังขึงเกมอยู่ครับมาที่วันบิสก้าครับผม วันบิสก้าโดนเบียดนิดนึงครับติโมไวเนอร์ลงมาช่วยไล่บอลครับ อยู่ที่เมสซี่เล่นกับริยาดมาเรสครับมาเรสจะโอ้โห หมากเซเทิร์นก็ไม่ผ่านครับ แล้วโอ้เป็นทีมซิตี้ที่ค่อนข้างครองเกมได้ เขาเรียกว่าอะไรชัดเจนกว่านะสำหรับแผนทั้งสองแผนที่ผมลองเอามาสู้กันนี่นะฮะโอ้แล้วจะเป็นเกมสวนกลับหรือเปล่าครับบรูโน่เห็นตีโมแวนเนอร์วิ่งไปแล้วจ่ายให้ครับ แล้วโฟเดนออกข้างไปให้คาฟูเลยครับ วิงแบ็กตำนานสายบุกแล้วอู้หูโดนอัลฟอนโซเดวิสจิ้มซะอยู่หมัดเลยครับจังหวะนี้ โอ้ต้องบอกว่าแผนการครองเกมเนี่ยทีมซิตี้ค่อนข้างครองเกมได้เหนือกว่าครับดูฮะเนี่ยจังหวะการบุกก็ทำได้ดีกว่าด้วยครับถึงแม้ความฟิตจะน้อยกว่าแต่อู้หูได้ซัดอีกแล้วครับแม่ มามองดองด้าครับสาดยาวขึ้นไปครับกองเต้เคาะสั้นมาให้แวนเนอร์เลยครับโฟเดนเห็นคาฟูวิ่งไปแล้วครับต้องดูว่าคาฟูเนี่ยจะใช้ลูกเก่าในการเอาชนะเดวิสได้บ้างหรือเปล่าครับครอสเข้ามาปุ๊บแวนเนอร์ไม่ได้มงครับติดทางหน้าปิเก้ครับแม่ แล้วจะเป็นเกมสวนกลับบ้างครับอยู่ที่ซาดิโอมาเน่ครับแล้วคิมมิชเข้ามาเร็วครับโอ้โหคือเนื่องจากว่าพลังทีมค่อนข้างสูงนะผมเลยพากไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะสำหรับทั้งสองทีมของผมนะแล้วปิเก้มงหนุนออกไปได้ครับ เก็บจังหวะสองไม่ได้ครับเป็นมาเรสมา ล้วงจังหวะนี้ครับ บล็อกบาร์โอ้โหแล้วจะเข้าสู่นาทีที่แปดสิบแล้วนะ อยู่ที่ดริสเมอร์เทนครับออกซ้ายไปให้กับอัลฟอนโซเดวิสเติมสูงมาคาฟูครับความเก๋าจะช่วยให้ อัลฟอนโซเดวิสเล่นยากหรือเปล่าครับแล้วปุ๊บปุ๊บไม่ได้ครับจังหวะนี้อยู่ที่มาเน่ครับมาเน่วนวนหาเหลี่ยมอยู่ครับไปที่ป็อกบาครับแล้วยังไงครับป็อกบาเติมเตรียมสูงมาแล้วมงลูกนี้ย้ำชัยไปเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นดริสเมอร์เทนคนเดิมหรือเปล่ากันแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ฮะบทบาทที่ผมบอกนะถือถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าต่ำแต่ก็จะ สอดขึ้นมาทำประตูได้บ่อยพอสมควรครับสำหรับดริสเมอร์เทนครับ นี่ครับภาพช้าจังหวะนี้ครับเป็นป็อกบาครับเติมสูงมาเปิดให้กับดริสเมอร์เทนลูกนี้ครับโอ้โห แนวรับของแผนเชลซีเนี่ยเอาไม่อยู่เลยครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหถึงแม้ว่า ความฟิตจะเป็นรองนะแต่ว่าเรื่องของ Tactic เนี่ย ต้องบอกว่าการเคาะบอลหาช่องไปมาเนี่ยค่อนข้าง ได้เปรียบกว่านะครับผม โอเคมาลุ้นให้ทีมแผนของเชลซี อยากให้ได้ยิงให้ได้สักหนึ่งลูกนะฮะนะมาหน่อยครับใกล้หมดเวลาแล้วครับ หรือว่าจะตีเสมอก็ดีนะจะได้ต่อเวลาครับโรเบอร์สันเปิดมาแล้วเวเนอร์โอ้โหติโมแวเนอร์ ซัดด้วยซ้ายลูกนี้แบบไม่จับครับโอ้โหนึกว่าจะหายไปแล้วครับแต่ว่า คือน่าจะไม่ถนัดครับดูฮะปิเก้เข้ามาเบียดนิดนึงด้วยครับโอ้โหพลาดจังหวะในการตีตื้นครับติโมแวเนอร์ครับโอ้โห แล้วน่าจะเป็นการขึ้นเกมครั้งสุดท้ายครับเอเดซอนก็เล่นสั้นกับรูเบนดีอาร์สจังหวะนี้อยู่ที่ป็อกบาครับโอ้โห น่าจะเป็นทีมซิตี้ครับเนี่ยฮะเวลาหมดแล้วนะเรียบร้อยครับเราเป็นทีมซิตี้อ้าวล้ำหน้าครับ โอ้โหนึกว่าหมดเวลาครับ กลายเป็นว่าล้ำหน้าไปก่อนครับลูกนี้มานี่จี๊ดไปนิดนะฮะเร็วเกินนะครับโอเคครับแล้วเป็นการขึ้นเกมครั้งสุดท้ายครับก็น่าจะเป็นทีมแผนซิตี้ครับนี่ฮะเอาชนะไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อสองจากดริสเมอร์เทนครับแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องของรูปเกมเนี่ยค่อนข้างสูสีนะในการสวนไปสวนมานะฮะเนี่ยดูฮะ คือการครองเกมเนี่ยแผน down middle ก็ค่อนข้างทำได้ดีในเรื่องของการครองเกมอยู่แล้วนะครับแล้วก็จังหวะการจบสกอร์ก็เยอะกว่านะเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เข้ากรอบหกครั้งเลยนะครับ สตีฟมองดองด้าเนี่ยก็ค่อนข้างทำงานหนักเลยทีเดียวฮะแต่ว่าในส่วนของแผนเชลซีนะก็เนื่องจากว่าเป็นแผนสวนนะครับฉะนั้นในการครองเกมเนี่ยก็มีแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเรื่องของการได้จบสกอร์เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของแผนเชลซีนะครับลูกครอสเนี่ยก็จะเยอะกว่านะเนื่องจากว่าเน้นบุกทางวิงแบ็กนั่นเองครับอย่างคาฟูหรือว่าแอนดรูโรเบอร์สันนั่นเองนะโอ้โหแล้วก็เซฟไปสี่ครั้งครับโอเคสำหรับแมตช์กระชับมิตรชิมลางคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผมก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะครับซึ่งนัดชิงเนี่ยไม่ว่าทีมไหนจะแพ้หรือว่าทีมไหนจะชนะนะครับต่อให้ทีม Manchester City ที่ผมเป็นแฟนคลับเนี่ยแพ้ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมีน้ำใจนักกีฬานะคือผมไม่สนับสนุนให้แบบ ด่าทอกันไปมาอยู่แล้วนะฮะคือมันไม่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีตามมาอยู่แล้วนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าทีมฟุตบอลแต่ละทีมเนี่ยมันไม่มีทีมไหนที่เก่งที่สุดแล้วก็ได้แชมป์แบบยั่งยืนเป็นแชมป์อยู่ทีมเดียวตลอดไปอยู่แล้วนะครับผมมันก็จะเป็นเรื่องของยุคใครยุคมันนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะฮะชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See ya boys Woohoo fuck yes ตะปบเลยอึ๊บสวย